และนั่นจึงทำให้พวกเขาเลือกที่จะใช้ฟอนต์เดียวกัน จากนั้นในปี
ก็ที่วางหนูละ
สองพันเก้าก็ได้มีการวางจำหน่าย PlayStation สาม Slim และก็ได้มีการเปลี่ยนฟอนต์และหันไปใช้คำย่อว่า
ที่วางหนูนั่นไง
พี เอส สาม แทน ซึ่งเหตุผลก็เป็นเพราะว่าคำว่า พี เอส สาม นั้นอ่านง่าย และใช้สื่อสารทางการตลาดได้ดีกว่าการเขียนแบบเต็มๆ อันดับที่ หก เกมสุดท้ายของ PlayStation สอง ตั้งแต่มีการเปิดวางจำหน่าย PlayStation สอง ในปี สองพัน ไปจนถึงปี สองพันสิบสาม ก็ได้มีเกมถูกผลิตออกมามากถึง สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เกม แล้วคุณทราบไหมครับว่าเกมไหนคือเกมสุดท้ายของ PlayStation สอง ซึ่งคำตอบก็คือเกม Pro Evolution Soccer สองพันสิบสี่
มา กี้มา
ที่ได้มีการวางจำหน่ายในเดือนกันยายนปี สองพันสิบสาม อันดับที่ ห้า Blue Screen ของ PlayStation สอง ในช่วงที่ PlayStation สอง เปิดตัวใหม่ๆ หลายคนคงรู้สึกได้ถึงพัฒนาการที่ก้าวกระโดดเมื่อเปรียบเทียบกับ PlayStation ตัวแรก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับภาพกราฟิก และเมื่อพูดถึงกราฟิก คุณอาจจะสังเกตเห็นได้ว่า Blue Screen ของ PlayStation สอง นั้น มันมีกราฟิกเป็นแท่งสีเทา ซึ่งก็มีมากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันออกไป แล้วคุณทราบไหมครับว่าเจ้าแท่งสีเทาเหล่านี้มันมีความหมายว่าอย่างไร ซึ่งคำตอบก็คือมันถูกใช้เป็นตัวแทนของเกมที่คุณเซฟไว้ใน Memory Card ยิ่งถ้าคุณเซฟเกมมากเท่าไหร่ เจ้าแท่งสีเทานี้ก็จะมีจำนวนมากขึ้นเท่านั้น และแม้ว่ามันจะเป็นเพียงไอเดียเล็กๆ แต่ก็ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์อย่างหนึ่งที่ทางโซนี่ใส่เอาไว้ อันดับที่ สี่ ความหมายของปุ่มจอย หลายคนคงคุ้นเคยกับปุ่มของจอยสติ๊กที่มีตั้งแต่ PlayStation หนึ่ง มาจนถึงปัจจุบัน แล้วคุณทราบไหมครับว่าเจ้าเครื่องหมายเหล่านี้มีความหมายว่าอย่างไร ซึ่งผู้ที่ออกแบบก็ได้เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าสิ่งที่เขาคิดในตอนนั้น การเป็นเมืองใหญ่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากมายมหาศาลก็ย่อมมีคดีอาชญากรรมร้ายแรงเกิดขึ้นบ้างเช่นเดียวกัน
กี้ มา กี้เหรอ
ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายการปล้นหรือการฆาตกรรม
กี้ หายยังไข่หายยังลูก
แต่สำหรับมหานครนิวยอร์กนั้นในวันที่ยี่สิบแปด
ไข่หนูหายยัง
พฤศจิกายน ปี สองพันสิบสอง
ฮะ
กลับเป็นวันที่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้รับการแจ้งเหตุความรุนแรงใดๆ
กี้ ไข่หายยังมาดูไข่หน่อย
หรืออาจกล่าวได้ว่ามันเป็นวันที่ไม่มีคดีอาชญากรรมร้ายแรงเกิดขึ้น
โอ้ยไข่หายยังไข่หายยัง
ดังนั้นวันที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกายน ปี สองพันสิบสองจึงเป็นวันที่นิวยอร์กมีความสงบสุขมากที่สุดนั่นเอง
ไข่น้องหายยังครับ กี้ครับ
อันดับที่ ห้าวิธีการของทาง
กี้ครับ กี้ กี้ เอ้ย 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 ซูมซูม ซูม ซูม ซูมซูมซูม ซูมซูมซูม หายังกี้หายังลูก หืม